สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 นะครับรีวิวสินค้าในร้านนะครับ อันนี้เป็นคูโบต้า L 5018 SP นะครับ จดทะเบียนปี 63 นะครับ คันนี้รถสวยเดิมนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดิมๆนะครับ ผานก็เป็นผาน6ใบ24ครับ ตาช้าง ใบยังเต็มอยู่นะครับ ท้ายเทยไม่เคยแกะนะครับ มาพร้อมกับตู้แอร์นะครับ คันนี้ท้ายดีแน่นดีกว่านะครับ ลูกค้ามาพอดีเลยนะครับ ซีลล้อหน้าก็ยังไม่เคยแกะนะครับ ทั้งสองฝั่ง สีเดิมนะครับ พร้อมตู้แอร์เย็นสบายนะครับคันนี้ 580,000 บาทนะครับ 580,000 บาท มาดูกันต่อนะครับ คันนี้เข้าใหม่นะครับคูโบต้า L 3608 นะครับ SP คันนี้รถเดิมๆสวยๆนะครับ ราคาก่อนปรับสภาพเครื่องเกียร์ดีนะครับโฟวินใช้งานได้ ยางเยิงเดิมหมดนะครับ ยางหลัง ดอกยังสูงอยู่นะครับยาง <coughs> ติดมากับรถ โรตารี่ก็เป็นตาช้าง RX 164 นะครับ 164E ฟันก็ยังเหลือเยอะนะครับยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ท้ายไม่มีรั่วซึมนะครับ หลังคามีแตกนิดนึงนะครับที่หนึ่ง สีมีถลอกบ้างนะครับ อาจจะมีซึมๆตรง control บ้างเล็กน้อยนะครับตัวนี้ ไฟด้านหน้าก็อยู่เต็มอยู่นะครับ รถกึ่งไร่กึ่งนานะครับ ก็ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ราคา 335,000 บาทนะครับ 335,000 บาท อุปกรณ์หางก็เป็นผานตาช้างหมดนะครับ ดีนะครับ ไฮดรอลิกก็ปกตินะครับ ลองวิ่งให้ดูนะครับ เกียร์เข้าได้หมดนะครับโฟวินใช้งานได้ ใส่เกียร์2นะครับ นี่เกียร์3ให้นะครับ รุ่นนี้จะเป็น shuttle ที่คอพวงมาลัยนะครับ คันนี้ปิดงวดล้อเล่มนะครับเดี๋ยวดูรอบคันนี้อีกทีนะครับ ล้อแน่นนะครับพวกลูกปืนล้อชุดโฟวินก็แน่นอยู่นะครับไม่หลวม ลูกหมากแน่นอยู่นะครับ ข้างนี้ ก็แน่นเหมือนกันนะครับไม่หลวมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมไม่มีไอนะครับไม่มีไอระบาย กระบอกใบมีดก็ไม่รั่วนะครับ บูทก็ยังแน่นอยู่นะครับบูทคานใบมีด ซีลล้อหน้าไม่รั่วนะครับไม่เห็นรั่ว ใต้ท้อง มีรั่วซึม คันนี้เขาติดไอ้ที่ยกมันมานะครับน่าจะ ขันสายไฮดรอลิกไม่แน่น เจ้าของขันสายไฮดรอลิกไม่แน่นนะครับเดี๋ยวขันให้นะครับหยดติ๋งๆเลย นี่ ที่อื่นก็ไม่รั่วซึมนะครับตัวนี้มันเขาขัน สายไม่แน่นเฉยๆราคาเบาๆนะครับเดี๋ยว พาไปชม ผานนะครับผานอีกตัวนะครับ 335,000 บาทนะครับคันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นผานพวนตาช้างนะครับ DH225E Heavy Plus นะครับ ตรงรุ่นนะครับ สวยๆสภาพดีนะครับสีสวย โครงก็สวยนะครับตัวนี้ใบยังเต็มอยู่นะครับ คันนี้ราคาเบาๆนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับสวยๆเลย 335,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้ ส่งฟรีให้ด้วยนะครับราคานี้3ชิ้น เดี๋ยวไปชมคันต่อไปนะครับ รถเกี่ยวก็ราคาเริ่มต้นที่ 98,000 นะครับต่อรองได้นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรถฟอร์ดเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ เป็น 666610นะครับคันนี้ ยางมีตำหนิที่หนึ่งนะครับมีปะมา ดอกยางก็ยังสวยอยู่ใช้งานได้ ดอกสูงอยู่นะครับท้ายเทยสวยนะครับแท่งดี สีเดิมนะครับผานเป็นของกอเกษตรลำนาย5ใบนะครับตัวนี้ คันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับล้างเฉยๆนะครับสีเดิมนะครับ พวกนี้ก็ยังขาเบรกขาอะไรก็ยังดีอยู่นะครับ คันนี้ปิดงวดรอเล่มนะครับรอเล่มทะเบียน ล้อหน้าก็ยังดอกใช้งานได้นะครับ เป็น2เพลานะครับ ด้านหน้านะครับ ใบดันก็ดีอยู่นะครับ โครงใบดันก็ยังไม่มีออกดามนะครับ ตัวรถก็ไม่มีออกไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ กองไฮดรอลิกอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นเสื้อลายนะครับคันนี้เสื้อลาย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียง มันเนื่องจากถอดยากนะครับต้องยกทอยเสียออก <laughs> มีสีถลอกมาบ้างนะครับเปลือกนอก เยอะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไฮดรอลิกก็ปกตินะครับ ผ่านยกก็ปกตินะครับคันนี้ดับแล้วไม่ตกนะครับ ลูกค้ามาพอดี พักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับมาต่อกันนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 460,000 บาทนะครับราคาก็ต่อรองได้นะครับรอเล่มทะเบียนนะครับคันนี้เล่มยังไม่มา ชมกันต่อนะครับคันนี้เป็นคูโบต้า L 3608นะครับปรับสภาพพร้อมใช้นะครับตัวนี้ ผานก็จะเป็นผานตาช้างนะครับ ชุดท้ายพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ รากสลัก หลังคาเปลี่ยนใหม่นะครับ พวกสลัก ใบมีดก็เปลี่ยนใหม่นะครับพวกบูชคานบูชสลักพวก ลูกหมากตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเช็คพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนใหม่สองข้างเลยนะครับ นี่เราเช็คให้ใหม่หมดนะครับ ยางตามสภาพก็ ดอกสูงแต่ว่าเริ่มมีแตกร้าวบ้างนะครับทางหน้าก็ ประมาณสัก 70% นะครับยางหลังก็สัก ดอกอยู่70แต่ว่าสภาพยางมีแตกมีร้าวบ้างนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดี เครื่องดีไฮดรอลิกปกตินะครับอันนี้ เช็คให้เรียบร้อยนะครับคันนี้พวกน้ำมันถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ ราคา 285,000 บาทนะครับ ราคาเบาๆไปเลยนะครับ 285,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ คันนี้คูโบต้า L3408 นะครับ คันนี้ 195,000 บาทนะครับยางหน้าดีอยู่นะครับสภาพ 80% ยางหลังสัก 60% นะครับ 60% คันนี้ 195,000 บาทนี่มีเล่มทะเบียนนะครับคูโบต้า L3408 คันนี้ก็เช็คพร้อมใช้นะครับ 195,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกเหมือนกันนะครับ คันนี้ยันม่านะครับ EF 352T คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวรถใบดันกับ1,300ดูใหม่นะครับ คันนี้ยางหน้าใหม่นะครับยางหน้าปรับสภาพเหมือนกันนะครับคันนี้ปรับสภาพ พร้อมใช้นะเช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับไม่มีเล่มทะเบียน รถปกตินะครับเมื่อกี้น้ำมันมันหมด ครับฟอร์ดคันนี้นะครับราคา 270,000 บาทนะครับ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับหน้าหลังเหมือนกัน คันนี้ก็ 270,000 คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ2คันนี้มีเล่มทะเบียนคันนี้ฟอร์ด 6,600 T5 คันนี้คูโบต้า L3408 นะครับคันนี้ 165,000 นะครับ 165,000 สตาร์ทให้ดูนะครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ รถเดิมๆ เครื่องจีนนะครับไฮดรอลิกเร็ว นี้ตามสภาพ 160,000 บาทนะครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายเครื่องดีอยู่นะครับ โฟวินใช้งานปกตินะครับ ผ่านเป็นของเมคเคนะครับ ท้ายก็แห้งดีนะครับ คันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับมีรั่วซึมบ้างไม่เยอะนะครับ 165,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L 2000 นะครับตัวนี้เครื่อง3สูบนะครับ เครื่องรวมบ้างนะครับคันนี้ยางหลังใหม่นะครับ 35,000 นะครับขายตามสภาพติดขับได้นะเกียร์ปกติ คันนี้อิซากิ22แรงนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 45,000 นะครับ อุปกรณ์ผานหลัง2ใบนะครับ M6040 นะครับจดทะเบียนปี56นะครับตัวนี้ ยางหน้าใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับพวกบูทพวกสลักทำให้ใหม่นะครับคันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้ 425,000 บาทนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับ425,000 บาทนะครับคันนี้ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ แล้วก็มี L36 เข้ามาใหม่นะครับตามสภาพนะครับ L36 เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ 259,000 บาทนะครับ ราคาเบาๆไปเลยนะครับ สตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับ เครื่องแน่นนะครับเครื่องดี ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับตัวนี้ เครื่องเดิมนะครับ ยางก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สภาพประมาณ 50% นะครับ 50-60% ได้นะครับท้ายก็รถกึ่งไร่กึ่งนานะครับ ท้ายแห้งนะครับ อุปกรณ์2ชิ้น 259,000 บาทนะครับคันนี้ DI ยังอยู่นะครับ ราคาก่อนปรับสภาพก็ราคา 235,000 บาทนะครับ DI Special นะครับคันนี้ 6,600 นะครับ 6,600 T3 นะครับ อันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับเกียร์เข้าได้หมด ไฮดรอลิกก็ปกตินะครับตอนนี้ อันนี้265,000 บาทนะครับ ฐานหลังก็เช็คให้ไอหาง เช็คให้แล้วนะครับไม่ตก ดับค้างได้นะครับตัวนี้ เกียร์ก็เข้าได้หมดนะครับ เกียร์ slow ก็เข้าได้นะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นถอย slow นะครับ เมื่อกี้ถอย high นี่ slow อันนี้จะเป็น slow 4อันนี้ถอย slow นะครับ อันนี้ถอยเร็วนะครับ เครื่องเกียร์ปกติ โอเคนะเดี๋ยวผมลองดับหางให้ดูนะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับคันนี้ 265,000 บาทนะครับ ยกหางไว้ หางไม่ตกนะครับ ตัวนี้ใบดันผ่าน6นะครับราคา เก็บสภาพเป็นบางส่วนนะครับเบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ใบผานเปลี่ยนใหม่2ใบนะครับตัวนี้ ตัวหมุนปรับแขนนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้เป็นของแท้ด้วยนะครับ ปืนไฟระบบคนไฟเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ของเหลวใหม่นะครับ ของเครื่องกรองไฮนะครับใหม่ ยางข้างนี้สภาพดีอยู่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับอีกข้างประมาณ70ข้างนี้ประมาณ 90% นะครับ หลังคาหุ้มให้ใหม่นะครับ พวกลูกหมาก คันส่งก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สภาพนี้นะครับ250,000ไอ้265,000นะครับ 6,600 T3 เสื้อเรียบนะครับตัวเต็มนะครับให้ดีคมเล็ก เกียร์เป็น AA นะครับ เกียร์กลาง8คูณ 8คูณ4ไอ้8คูณ2นะครับเกียร์8คูณ2อันนี้มันก็จะมี คานใบมีดหลวมเดี๋ยวเก็บทำให้นะครับ มีน้ำมันตรงนี้ซึมเดี๋ยวเช็คดูอีกทีนึงนะครับ เกียร์ท้ายก็จะเป็น 4D D4NN นะครับตัวนี้เปลี่ยนแล้วยังไม่ทันล้างนะครับน้ำมันครับน้ำมันเปลี่ยนกอง 265,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงก็ราคาย่อมเยานะครับราคาไม่แพงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับโรตารี่ตัวตัดหญ้านะครับ โรตารี่ก็เมตร 65นะครับ 47,000นะครับเมตร85 55,000นะครับ ผานขุดมันก็เริ่มต้นที่9,900นะครับ ยกล่องก็ราคาเริ่มต้นที่ 16,500นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ